วันนี้เราพามาดูคนที่มีพื้นที่น้อยในการอยากเลี้ยงไม้ ตัวนี้ดาดฟ้าได้ชายบ้านได้นะครับผมอย่างผมเนี่ยผมเลี้ยงหน้าบ้าน ตรงชานบ้านนะพี่จ๋าแดดร้อนแบบร้อนมากๆนะ ร้อนมากๆ อุณหภูมิบางวันขึ้นถึง50องศานะตรงเนี้ยนะพี่ๆดูได้ไม้ไม่ไหม้นะไม้ไม่ไหม้เลย แล้วก็เขียวสวย เขียวสวยที่สำคัญคือโตเร็วโตเร็วโตไวดูได้นะ อย่างตัวนมพันเต้าที่ผมแผนให้ดูเนี่ย อันนี้เป็นไม้ยอดแล้วคือสวย โตเร็วเหมือนไม้รากเลย ตัดลงไปชำเป็นไม้รากเลยนะ ใครที่อยากได้ไม้ลำสวยๆเนี่ยเอามากราฟนะผมใช้วิธีการต่อกราฟต่อกราฟต่อคืออะไรต่อกราฟต่อคือใช้ต่อสามเหลี่ยมกราฟเอาหัวไม้จากเดิมใช้เป็นยิมโนเป็นหัวไม้ต่างๆเปลี่ยนเป็นตอนะเป็นตอน้ำดำเป็นตอบลูบลูคริสเป็นอะไรต่างๆที่ผมพยายามเอามากราฟเพื่อเพิ่มจำนวนลิเทโลผมก็ทำนะ ลิเทโลก็ทำทำไมถึงเรียนกราฟลิเทโล คือเนี่ยเห็นไหมน้ำดำเนี่ยใบเซมา คือตอบโจทย์มากกับน้ำดำนะครับผม อันนี้เป็นยอดพอยอดปุ๊บเขาก็จะโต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 ขึ้นแบบอ้วนทันทีไม่ได้โตขึ้นแบบผอมนะบางต่อมันจะเป็นโตขึ้นแบบ ที่มีแต่ทรงแต่ไม่อ้วน แต่เสมาเนี่ย ได้ทั้งทรงและได้ทั้งอ้วนนะครับผม ความต่างของการใช้ตอมันก็มีผลชนิดของตอชนิดของไม้บางตัวมันเข้ากันอย่างเลนต้าเนี่ยเอามากราบนสามเหลี่ยมได้ไม่ได้แต่น้องจะเหลือแค่เปลือก ไม่ไปต่อนะ อันเนี้ย ผมกราฟตอเรนโบว์มากราฟเพื่อทำหน่อเพื่อทำจำนวนโดยเฉพาะ ถามว่าเอ้า แล้วทำไม ไม่เลี้ยงเป็นไม้รากถ้าเลี้ยงเป็นไม้รากพี่ๆจ๋าเป็นปีก็ไม่ได้ขยายอ่ะ ของทุกอย่างถ้าเราจะทำแบบมีจำนวนเร็วๆอ่ะเราต้องกราฟนะผม เนี่ยอย่างเห็นปะที่ผมให้ดูเนี่ย อันนี้เป็น ลิเทโลนะพี่จ๋ากราฟบนสามเหลี่ยมตัวนี้เป็นหน่อนะหน่อของตอที่กราฟไว้ตอที่กราฟไว้ตอนนั้นนะผมตัดได้7 นิ้วผมตัดไปแล้วเขาให้ลูกมา5หน่อ ให้ลูกมาอีก5หน่อแล้วก็5หน่อเนี่ยผมก็ตัดออกมาแล้วก็มากราฟกราฟได้5กราฟเป็น5ต้น ระยะเนี่ยยังไม่นานนะแค่เดือนกว่า2เดือนประมาณนี้ฮะก็คือโตแล้ว แต่ถามว่ากราฟได้เลยไหมไม่อะผมจะไม่ใช้กราฟซ้อนกราฟคำว่ากราฟซ้อนกราฟคืออะไร กราฟซ้อนกราฟก็คืออย่างตอเนี่ยเราใช้สามเหลี่ยมใช่ไหมแล้วก็เป็นตอบลูขึ้นมาแล้วก็มากราฟเป็นแลนต้าด้านบน ได้เหมือนกันแต่สิ่งที่มันไม่ได้ก็คือ เมื่อตอมันหมดสภาพมันก็หากินเองไม่ได้มันก็ต้องตุยไปทั้งตอทั้งหัวไม้ อันนี้คือข้อนะครับผม เนี่ยอย่างตัวน้ำดำกับเดรีมเนี่ย ปกติเดรีมมันจะเป็นทรงอ้วนใช่ไหมแต่พอเราใช้น้ำดำกราฟมันกลายเป็นไม้ลำเห็นปะมันกลายเป็นแท่งขึ้นนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเนาะ มันน่าจะมีที่ปัญหาที่ตอนะครับผมพูดเลยว่าตอทุกชนิดอ่ะมันจะมีไม้ที่มันบวกเข้าหากันแล้วมันก็มีลบที่เข้าหากันนะครับ ส่วนพวกตอบลูต่างๆที่พี่ๆเห็นเยอะๆเนี่ยผมจะกราฟเพื่อเอาไว้ ชำ ส่วนใหญ่แล้วผมจะกราฟให้ 6-7 นิ้วผมก็ตัดแล้วก็ไปชำเป็นไม้รากนะ เพราะว่าถ้าเอาแบบยาวๆเลยทีเดียว10 นิ้วแล้วก็ไปชำเนี่ย ช้าช้าช้าเหมือนกันเราเลือกที่จะตัดแล้วก็ไปชำในปริมาณที่ไม่ได้สูงมากในกระถาง3 นิ้วแล้วเราก็สามารถแบบปล่อยขายในออนไลน์ได้เนี่ยอย่างตอบูตัวเนี้ย ตอบูตัวเนี้ยคือเหมือนไม้รากมากทั้งที่จริงเป็นไม้กราฟ ความใหญ่ความสูงเนี่ยก็เต็มที่เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องหันหน้าเขาออกเพื่อให้เขารับแดดอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ยเพราะว่าต่อเขางอ เราต้องทำให้ต่อเขาตรงเป็นแบบนั้นทุกอย่าง มันมีวิธีของมันนะฮะ อันนี้รอน้ำแบบ 100% เลยนะฮะ รอน้ำแบบ 100% ให้เขาแบบชุ่มชื่นกินน้ำเก่งๆอะไรเงี้ยผมจะรดน้ำประมาณอาทิตย์ละครั้งเอาน้ำเติมให้ อย่างที่เห็นเนี่ยคือเป็นบลูคิดแต่ว่าบลูคิดเนี่ยหน่อเนี้ยเนี่ยผมหั่นไปแล้วอะประมาณ 6-7 ชิ้น รอบนี้มันกลายเป็น ไม้ลำแล้วนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุมีผลและมีปัจจัยนะพี่จ๋า